กราบสวัสดีวัยรุ่นนะครับสายบาคาร่านะครับมือถือนะครับบาคาร่าออนไลน์นะครับคาสิโนออนไลน์นะครับทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้เฮียแชมป์นะครับจะมาสาธิตนะครับวิธีการเอาชนะนะครับบาคาร่านะครับในรูปแบบการอ่านเค้าไพ่นะครับบาคาร่านะครับสามจุดนะครับและก็ควบคู่กับการอ่านเค้าไพ่นะครับบาคาร่าหลักเป็นรองนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจที่ดีนะครับนะในการเล่นบาคาร่าหรือในสถานการณ์ต่างๆนั่นเองนะครับอ่ะและสามารถช่วยแก้เกมในบางกรณีนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเฮียแชมป์นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับการใช้เทคนิคนะครับนะ
Nope.
ต่างๆนะครับนะโอเคไม้แรกก็ประเดิมเปิดไปสวยนะครับวันนี้เราก็นะครับมาด้วยทุนนะครับเจ็ดสิบสามบาทเองนะฮะมา
Nope.
วันนี้หาค่าข้าวกินหน่อยนะครับเราจะบวกเท่าไหร่นะโอเคนะครับดู step การเดินเงินให้ดีนะครับแล้วก็ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเทคนิคนะครับนะเทคนิคของผมนั้นนะครับไม่ได้ดีที่สุดนะครับคุณอย่าเพิ่งเชื่อนะครับนะเทคนิคของผมมันไม่ได้ดีที่สุดนะครับคุณอย่าเพิ่งเชื่อนะครับนอกจากคุณจะได้ใช้เองนะครับผมโอเคนะครับ
Nope.
ประเดิมไปส่วนของไม้ที่สองนะครับรอไพ่เปิดตอนนี้ฮะอ่าออกชนไปนะครับมาเลยนะครับมาในส่วนของไม้ที่สามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลงลึกกันเลยนะครับในส่วนของสามเขาไพ่นะครับนะบาคาร่านะครับสำหรับใครที่อ่านเขาไพ่นะครับบาคาร่านะครับทั้งสามเขาไพ่บาคาร่าเป็นแล้วนะครับก็แนะนำให้ดู step การเดินเงินนะอย่างที่ผมบอก step การเดินเงิน step การเดินเกมนะครับ step การแทงสวนสีนะครับการทบแบบ martingale นะครับทุกอย่างสำคัญหมดนะครับผมอ่ะไม้ที่สามผมขอต่อ
Nope.
player นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับตานี้ผมมั่นใจนะครับอ่ะทำไมผมถึงเลือกเดิมพันไปที่ฝั่ง player นะครับทำไมเฮียแชมป์ถึงเลือกเดิมพันไปที่ฝั่ง player นะครับตานี้ผมใช้เทคนิคแทงตามสีนะครับนะตานี้ดูจากเขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่านะครับแล้วก็เขาไพ่บาคาร่าหลักเป็นรองนะครับผมใช้อ่าจากที่ดูเขาไพ่บาคาร่าหลักเป็นรองเนี่ยนะครับผมว่านะครับโอกาสที่เงินตัดมีแน่นอนอ่ะโอเคนะครับสวยงามนะไม่โดนหักค่าน้ำแต่อย่างใดครับตอนนี้บวกมาต่อแล้วนะครับผม
Nope.
บวกมาสองร้อยหกสิบเก้าบาทแล้วนะครับในส่วนของรอบนี้นะครับอ่ะประเดิมไปต่อของไม้ที่สี่นะครับตานี้ดูจากเขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่านะครับเป็นเงินเงินเงินนะครับเขาไพ่บาคาร่าทึบนะครับเขาไพ่บาคาร่าโปร่งนะครับแล้วก็เขาไพ่บาคาร่าไม้ขีดนั่นเองนะครับนะหรือรวมกันเขาเรียกว่าเทคนิคทั้งสามจุดนั่นเองนะครับหรือจะเรียกสามเกลอก็ได้นะครับ
Nope.
อ่ะไปกันต่อนะครับรอบนี้ผมเลือกเดิมพันไปที่ฝั่ง player นะครับไปเบาๆก่อนนะครับตานี้ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับและมีอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับเฮียแชมป์ต้องขอบอกก่อนเลยว่านะครับไม้ไหนที่ยังไม่มั่นใจแนะนำให้ลงเบาๆไปก่อนนะครับหรือไม่ก็หยุดดูเกมไปหนึ่งตานะครับ ไม่มีใครลงทุกไม้แล้วถูกทุกไม้นะครับ ลงตามไม้ที่มั่นใจนะครับ ประสบการณ์และความรู้สำคัญนะครับ คุณไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นะครับ ความเสี่ยงหรือเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงคุณก็จะสูงนะครับ อ่าแล้วผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าฝั่ง stack เขาไพ่นะครับ หรือ นะครับฝั่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เราไม่ควรเชื่อเด็ดขาดนะครับ เพราะว่านะครับอะไร ถ้าคุณเชื่อนะครับ โอกาสที่คุณเสียเนี่ยมีเยอะแน่นอนนะครับ ผมต้องขอบอกไว้เลยนะครับวันนี้ก็ผมนะครับชอบเล่นเว็บ Sexy บาคาร่านะครับ sa บาคาร่าก็เล่นนะครับ ไปต่อที่ฝั่ง player ต่อนะครับสองร้อยบาทนะครับ ตานี้ผมใช้เทคนิคแทงตามสีนะครับ ทำไมผมถึงแทงตามสีและแทงสวนสีจากสามเขาไพ่บาคาร่านะครับอ่ามันอยู่ที่ step การเลือกห้องด้วยนะครับ บางห้องแทงสวนสีก็สวนสีไปเลย บางห้องแทงตามสีก็แทงตามสีไปเลยนะครับ กรณีการอ่านเขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่าหรือสามจุดนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนว่านะครับอ่าถ้าคุณ เลือกห้องไม่ดีนะครับ ยังไงคุณก็แพ้นะครับ แล้วก็มีกรณีที่แบบว่าเป็นมังกรนะครับ หรือว่าปิงปองนะครับอ่าเปอร์เซ็นต์คือถ้าถูกก็คือถูกเลย ถ้าผิดก็คือผิดเลยนะครับ ขอนไพ่ลักษณะแบบนี้นะครับ เจ้ามือปิงปองมังกรนะครับ คุณต้องดูไว้ดีๆนะครับ ถ้าคุณบวกเป็นสิบไม้นะครับ แต่ step การเดินเงินนะครับ step การเดินเกมคุณห่วยแตกนะครับ ผมบอกเลยยังไงคุณก็ไม่กำไรนะครับ
Nope.
อ่าตานี้ผมก็ใช้เทคนิคแทงตามสีเหมือนเดิมนะครับ ไม้นี้ผมใช้เทคนิคแทงตามสีเหมือนเดิมสังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่านะครับ ใครที่ยังดูถึงตอนนี้ยังอ่านเขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่าไม่เป็นนะครับ อ่าเดี๋ยวทักมาเลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่าง เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นะครับ การสอนการอ่านเขาไพ่บาคาร่านะครับ ทั้งสามเขาไพ่บาคาร่านะครับ อย่างละเอียดไปให้เลยนะครับ อยากได้ทักมาเดี๋ยวเราส่งให้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็บวกกันมาต่อนะครับอ่าสังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าหลักเป็นรองนะครับ เป็นสองตัดหนึ่งต่อเลยนะครับ ไม้หน้านะครับ โอกาสที่จะออกอ่าไปที่ฝั่ง banker เนี่ย ก็ค่อนข้างมีนะครับผม อ่ะเพราะว่าตานี้นะครับเป็นเงินเงินแดงนะครับ ตานี้ผมต้องเลือกระหว่างการแทงนะครับสวนสีหรือไม่สวนสีนะครับ ผมยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าแดงจะตัดหรือเงินจะตัดนะครับ
Nope.
ก็ขอหยุดไปก่อนหนึ่งตานะครับ หยุดดูเกมก่อนหนึ่งตานะครับผม อ่ะแล้วก็เขาไพ่บาคาร่า roadmap เนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ดูเป็นสกอร์นะครับผม แล้วก็ต้องขอบอกก่อนว่านะครับ ถ้าคุณอ่านเขาไพ่บาคาร่านะครับ ทั้งสามเขาไพ่บาคาร่าตีโจทย์แตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับคุณสามารถเล่นได้ทุกเว็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sa Game นะครับ sa บาคาร่า Sexy บาคาร่า ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ จี ดี อ่า G Club นะครับนะ โทษทีขออภัยนะ G Club นะครับ ที เอส นะครับ ยูฟ่านะครับ ยูฟ่าเบ็ดคุณเล่นได้หมดทุกเว็บเลยนะครับ อ่ะสวยงามนะครับไปต่อนะฮะรอบนี้ผมบอกเลยจะเจริญพรป๊อกเก้าหรือเปล่านะครับรอบนี้ทำไมเฮียแชมป์ถึงมั่นใจนะครับอ่ะไปดูกันครับทำไมผมถึงเลือกเดิมพันไปที่ฝั่ง player นะครับสังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่านะครับแล้วก็เขาไพ่บาคาร่า roadmap นะครับผมแทงตามสีเลยนะครับรอบนี้ผมไม่ใช้เทคนิคแทงสวนสีครับเพราะดูจากขอนไพ่และลักษณะไพ่เป็นส่วนใหญ่นะครับผมว่า โอกาสที่จะออกไปที่ฝั่ง player เนี่ยนะครับแล้วก็แทงตามสีมีค่อนข้างสูงครับสวยงามครับบวกไป หนึ่งพันหกร้อย นะฮะจากทุนเจ็ดสิบสามบาทนะครับตอนนี้เราเดินทางมาด้วยกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทแล้วนะครับผมโอเคนะครับ อ่าวันนี้เราจะบวกเท่าไหร่นะ ก็เล่นเว็บเซ็กซี่บาคาร่านะครับนะสำหรับสายบาคาร่ามือถือนะครับบาคาร่าออนไลน์นะครับคาสิโนออนไลน์นะครับนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับและผมไม่ได้บอกว่าเทคนิคของผมดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้เองนะครับเทคนิคดีๆเอาไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับ ใครเอาชื่อผมไปแอบอ้างนะครับเฮียแชมป์เก็บเงินค่าเทคนิคนะครับแสดงว่าไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับ Banker ต่อสี่ร้อยบาทนะครับในส่วนของรอบนี้นะครับ เราอยากให้ทุกคนนะครับมีการตัดสินใจที่ดีนะครับและก็สามารถที่จะเอาชนะบาคาร่าได้นะครับ สวยงามนะครับ Banker มาต่อนะครับ โอเคนะครับสังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับเป็นเขาไพ่หนึ่งต่อหนึ่งติดต่อกันแล้วนะครับโอกาสที่จะออก player รอบหน้าเนี่ยค่อนข้างมีนะครับ เพราะว่าตานี้เนี่ยนะครับเขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่านะครับเขาบอกออกเป็นแดงเงินแดงนะครับก็คือสีที่มากกว่านะครับก็คือฝั่งแดงนะครับผมจะใช้เทคนิคแทงตามสี นะครับรอบนี้ เพราะว่าลักษณะใหญ่ของห้องนี้นะครับเป็นลักษณะแทงตามสีเพราะว่าไม้นี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ไม้นี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ผมเลยลงเบาๆไปก่อนแปดสิบบาทนะครับ step การเดินเงิน step การเดินเกมเนี่ยสำคัญนะครับผม อ่ะมาต่อนะครับอือโอเคนะครับออกชนไปนะครับในส่วนของไม้นี้นะครับ โอเคนะครับไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยนะครับ อาตานี้ดูจากเขาไพ่บาคาร่านะครับทั้งสามเขาไพ่บาคาร่านะครับนะ สายบาคาร่ามือถือบาคาร่าออนไลน์ห้ามพลาดนะครับรอบนี้ไปต่อนะครับใครดูถึงตอนนี้ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้นะครับผมขอย้ำแดงต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะไม้เมื่อกี้ออกทายไปนะครับ โอเคนะครับโอเคไปกันต่อนะครับนะ คุณต้องพยายามมีสติมานะครับสติมาเนี่ย step เกิดนะครับ step เกิดแล้วคุณก็จะมีการตัดสินใจที่ดีนะครับถ้าคุณมีการตัดสินใจที่ดีแล้วนะครับรับรองว่าคุณจะสามารถเอาชนะบาคาร่าได้แน่นอนนะครับไปล้มเจ้ามือบาคาร่าด้วยกันนะครับ สวยงามครับไม้นี้แตกนะครับออกไปหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทนะครับหักค่าน้ำไปนิดหน่อย อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าแดงตัดมานะครับหลายๆท่านนะครับถ้าสังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าหลักหลักแล้วนะครับหลายท่านคงจะคิดว่าเงินตัดนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ บางทีเขาไพ่บาคาร่าหลอกนะครับคุณต้องพยายามควบคุมเกมนะครับอย่าให้เกมควบคุมเราเด็ดขาดนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลย นะครับรอบนี้ผมเอาไปที่ banker ต่อนะครับหกสิบนะครับเบาๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าจากทุนเจ็ดสิบสามบาทนะครับรอบนี้เราแตกมาด้วยกันนะครับผมนะอยู่ที่ สองพัน กว่าแล้วนะฮะ โอเคโอเคนะครับค่อยๆปั้นกันไปนะครับเล่นบาคาร่าต้องใจเย็นๆนะครับต้องมีสตินะครับที่สำคัญคุณห้ามโลภเด็ดขาดนะครับ เจอห้องไม่ดีก็เจอต้องหาห้องดีๆนะครับเพราะว่าถ้าคุณ เจอห้องดีนะครับรับรองเลยนะครับผมต้องขอบอกเลยว่าคุณมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับถ้าคุณเลือกห้องที่ดีนะครับถ้าคุณเลือกห้องไม่ดีนะครับเป็นเขาไพ่ลักษณะเจ้ามือนะครับเซียนก็เซียนนะครับเล่นเก่งแค่ไหนคุณก็ตายแน่นอนนะครับ อ่ะความรู้นะครับผมอยากแจกให้ทุกคนนะครับผมไม่อยากตายไปกับความรู้นะครับผม นะใครยังไม่เข้าใจหรือยังไม่เข้าใจพื้นฐานอะไรเนี่ยนะครับผมยินดี ส่งเทคนิคให้นะครับนะทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ไม้นี้ผมขอต่อเลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับที่ฝั่ง player นะครับ ตานี้ผมจะใช้เทคนิคแทงสวนสีดูนะครับผมจะไม่ใช้เทคนิคแทงตามสีดูซิว่าไม้นี้เราจะแตกหรือเปล่านะครับ ว้าวหนึ่งศูนย์นะครับรอบนี้เฉียดเฉียดครับ สวยงามครับบวกไป หนึ่งพัน บาทนะครับรอบนี้ โอเคนะครับโอเคตอนนี้บวกไป หนึ่งพัน บาทตอนนี้เราบวกมาอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบสอง บาทแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ